สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจัตุรัสการเมืองค่ะประจำคืนวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2553 ค่ะวันนี้เราอยู่กับวิทยากร 3 ท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณศรีอินทปันตีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอนันต์อัศวนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ
และคุณวิทยาตันทสุดค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะรายการของเราก็ยังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมกลุ่มเสื้อแดงกันอยู่นะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่เพราะว่าคนเสื้อแดงนี่เดินไปทั่วกรุงเทพเลยเป็นอย่างไรบ้างคะคุณศรีคะบรรยากาศ
ครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมกับคุณวิทยานี่ใส่เสื้อเหลืองนะ
ค่ะ
แต่เราไม่ใช่เสื้อเหลืองนะ <laughs> คือ เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ เราจะต้องจับตามองมากที่สุด
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ผมว่าพวกเราจะคุยกันเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญ ถ้ามองในแง่การเมืองนะครับ มองการเมือง เริ่มต้นก่อนว่าทางฝ่ายรัฐเขาก็คำนวณว่า จะมีคนเสื้อแดงเหลือ 5,000 แล้วก็ตอนหลัง โฆษกของ ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบก็บอกว่า มีคนเยอะคือประมาณ 65,000 คน 5,000 คนนะฮะ มากกว่าที่คำนวณไว้ประมาณ 30,000 คน 60,000 คนเนี่ยเป็นคนในกรุงเทพ
ค่ะ
5,000 คนมาจากต่างจังหวัดอันนี้นะนี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ขณะเดียวกันถ้าท่านผู้ชมคงได้ชมวันนั้น ทางทีวีบางช่องเขาก็ถ่ายทอดออกมา
ค่ะ
เราก็มองเห็นนะฮะอย่างถนน ลาดพร้าวเงี้ย ต้นถนนปลายถนนแดงหมดละ นะมีคนบอกยังงูอนาคอนด้านะ แต่จริงๆนะคือขบวนก็เคลื่อนไปเนี่ย แล้ว หลังขบวนเคลื่อนออกไม่ได้ เพราะว่าคนมันมาเสริมตลอดเวลาคนมันแดงทั้งกรุงเทพเลยนะฮะ อันเนี้ยจนสุดท้ายหัวถนนหัวขบวนอยู่ที่สีลมท้ายขบวนยังออกจากผ่านฟ้าไม่ได้นะ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นคนเท่าไหร่เขาประเมินว่าสำนักข่าวต่างประเทศประเมินทั้งหมดมันก็ยาว 48 กิโลขบวนเขาเนี่ยมันคนเท่าไหร่นะฮะเราก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
ทีนี้ วันนั้นนะมัน มีที่น่าสนใจวันนี้มีคนที่เขียนบทความชิ้นหนึ่ง นะฮะ น่าสนใจผมขออนุญาตมา
ค่ะเชิญค่ะ
ถ่ายทอดอันนี้นิดนะฮะ คอลัมน์คุณเหล็กในในคอลัมน์เหล็กในของ ข่าวสดนะฮะเขาบอกว่ากรุงเทพแดงไปทั้งเมืองเมื่อวันเสาร์ สร้างปรากฏการณ์แปลกใหม่ให้กับสังคมไทย คนเรือนหมื่นเรือนแสนเคลื่อนขบวนไปทั่วกรุงเทพระยะทางไกลถึง50 กิโลเมตรไม่เคยปรากฏมาก่อน คนเสื้อแดงทำได้ทำสำเร็จ บรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยดีตั้งแต่ต้นจนจบ ได้กระแสตอบรับเกินความคาดหมาย การชุมนุมของคนเสื้อแดงครั้งนี้เป้าประสงค์สำคัญเพื่อทักษิณก็จริงแต่ทว่าตอนนี้ มีเป้าหมายซ้อนเป้า ประเด็นซ้อนประเด็นขึ้นมาคือเรื่องไพร่เรื่องอำมาตย์ ผู้คนที่ออกมาร่วมม็อบไม่ใช่เพียงเพราะทักษิณเพื่อทักษิณโดยทักษิณเท่านั้นยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ออกมาเพราะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกันเรื่องไพร่เรื่องอำมาตย์ ไพร่อำมาตย์กลายเป็นประเด็นใหญ่แหลมคม หวังผลได้จุดติดเรียบร้อย อันนี้เป็นคำน่าคิดมากนะครับนะฮะทีนี้ก็ มาถึงประเด็นนี้ ก็ยังมีเรื่องที่ต่อมา ในวันนั้นนะฮะ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนี่นะ ได้ขึ้นเวทีเสื้อแดงแล้วก็ได้พูดนะฮะผมขออนุญาตถ่ายทอดนะผมว่าคำพูดพลเอกชวลิตวันนั้น
ค่ะเชิญค่ะ
มีความหมายมากเลย วันนั้นบอกว่าคนไทยทั้งแผ่นดินและคนทั้งโลกไม่เคยเห็นปฏิบัติการแบบนี้ในชีวิตของเรา เป็นการ เคลื่อนไหว ที่รักษาคุณลักษณะของชาติไทยในการต่อสู้นะ ความขัดแย้งในแผ่นดินนี้เป็นมานานแล้วตั้ง78 ปีแล้ว และแก้ไขไม่สำเร็จมาก่อนแต่วันนี้เราได้เห็นมวลมหาประชาชน ที่มีระเบียบวินัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกออกมาปฏิบัติภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์สำเร็จนะวันนี้ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ นั้นได้สำเร็จแล้ว พลเอกชวลิตกล่าวว่าทำไมเราจึง ถึงต้องแสวงหาการปกครองระบบประชาธิปไตย กันนักหนา เพราะอำนาจการปกครองสูงสุดคืออำนาจอธิปไตยที่ปกครองโดยประชาชนเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ถ้าอำนาจนั้นมีจริงแน่นอนที่สุดถ้าพี่น้องประชาชนใช้อำนาจนั้นแล้วจะมีคนจนทั้งแผ่นดินได้อย่างไร นี่คือความขัดแย้งที่แท้จริงของแผ่นดินและเป็นบ่อกเกิดของสองมาตรฐาน วันนี้มีสองมาตรฐานจะทำอย่างไร ง่ายนิดเดียวต้องเอาอำนาจอธิปไตยนั้นกลับมา พวกเราต้องเข้าใจว่าประเทศชาติในโลกมีการแบ่งเป็น3ระดับ ระดับหนึ่งประเทศด้อยพัฒนา2ประเทศกำลังพัฒนา3ประเทศพัฒนาแล้ว ความแตกต่างระหว่างประเทศด้อยพัฒนากับประเทศกำลังพัฒนา ไม่ได้วัดที่ความสำเร็จทางเศรษฐกิจ แต่วัดกันทางการเมือง และจนสามารถสร้างชนชั้นกลางขึ้นมา เป็นประเทศที่ในประเทศที่พัฒนาที่มากที่สุดถึงเรียกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว พลเอกชวลิตกล่าวว่าเรานั้นหลอกตัวเองมา78 ปี ที่บ้านเมืองเราทรุดโทรมลงจากที่เคยเจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคส่วนนี้ของโลก ไม่ใช่ปัญหาของคนแต่มันเป็นปัญหาของระบบ เราต้องแก้ที่ระบบเสียก่อนให้อำนาจเป็นของประชาชนอันนี้เป็นคำพูดที่ สำคัญมากของพลเอกชวลิตนะฮะ ยังมีความเห็นของคนอื่นอีกนะฮะผมว่าคุณวิทยามีความเห็นของอาจารย์ชาญวิทย์ใช่ไหมอยู่
ครับมีอีกสองสามท่านแต่ว่าก่อนถึงจุดนั้นนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ สถานการณ์วันนี้ เรามีเรื่องที่จะต้องติดตามสองกระแส กระแสแรกคือการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบเสื้อแดง กระแสนี้มันจะเคลื่อนไม่หยุดแล้วจะมีการ เดินขบวนรอบกรุงเทพอีกไม่รู้กี่รอบก็ไม่ทราบแต่เดินแต่ละครั้งเนี่ยผมคิดว่าแนวร่วมจะมีแต่เพิ่มไม่มีลด นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยแดงมันไม่ใช่แค่48กิโลหรือ50กิโล มันอาจจะครึ่งค่อนจังหวัด ถ้ากรณีเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับคงจะหยุดไม่ได้ ก็อย่างที่นักเขียนในหนังสือพิมพ์เขาบอกว่า มันไปถึงจุดที่มันไม่ใช่ต่อสู้เพื่อตัวบุคคลละมันเป็นต่อสู้เรื่องทางเป้าหมายทางอุดมการณ์ละนะครับหยุดไม่ได้ละแล้วจะเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ด้วย อีกอันหนึ่งก็คือว่า สถานการณ์ของขณะนี้โครงสร้างสังคมไทยเนี่ยมันเต็มอิ่มละเต็มเพดานละในระบบเดิมนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านบิ๊กจิ๋วท่านพลเอกชวลิตพูดก็ได้เป็นข้อคิดที่ดี แต่นี้ของอาจารย์ชาญวิทย์แกก็พูดออกมาซึ่งดีเหมือนกัน นะครับอาจารย์ชาญวิทย์แกบอกว่า เกษตรศิรินะครับ ก็บอกว่าการต่อสู้ระหว่างคนชั้นล่างซึ่งเรียกกันว่าไพร่กับคนชั้นสูงซึ่งเรียกกันว่าอำมาตย์หรือพวกเจ้าเนี่ยนะครับมันมีมานานแล้ว มันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ธรรมดาของสังคม คือเมื่อคนข้างล่างเขาเห็นว่าเขาได้รับความไม่เป็นธรรม เขาก็ต้องลุกขึ้นต่อสู้ขณะที่เดียวกันคนชั้นบนซึ่งกุมอำนาจรัฐอยู่ เห็นว่าพวกนี้จะมาทำให้อำนาจเขาเปลี่ยนผลประโยชน์เขาเปลี่ยนเขาก็กดไว้ นะฮะการต่อสู้นี้เหมือนกับการทอผ้าผืนใหญ่ อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริก็เปรียบว่างั้น ผ้าผืนใหญ่เนี่ยได้ทอกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานมากเหลือเกินทอกันทีละเล็กทีละน้อยจนณบัดนี้ผ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นผืนเบ้อเริ่มแล้วพอเป็นผืนเบ้อเริ่มเนี่ยคุณเอามาบอกอยู่ๆโยนผ้าทิ้ง อาจารย์ชาญวิทย์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว ผ้าผืนนี้ยังไงก็ต้องนำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะต้องทำก็คือว่า เราจะหาทางออกกันยังไงซึ่งจะมีทางให้เลือกอยู่สองทาง คือหนึ่งรัฐบาลแสดงสปิริตคือความเสียสละ นะฮะยอมรับเสียงของคน เสื้อแดงไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม โดยการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ไอ้ทางเนี้ยประชาธิปไตยมันยังอยู่แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ ถูกไหมครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่เลือกทางนี้ก็ใช้อำนาจเข้าปราบปรามใช้กฎหมายเข้ากดขี่ก็เกิดการนองเลือดรัฐบาลอาจจะชนะในยกแรกแต่สงครามมันไม่มีวันจบ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันลุกขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันไม่หยุดแน่นอนมันจะลามไปทั่วประเทศ อันนี้ก็แนวคิดของอาจารย์ชาญวิทย์เป็นอย่างนี้
ค่ะมาทางคุณอนันต์บ้างค่ะ
ทีนี้ลองมาสรุปนะครับว่า เหตุผลสำคัญที่ต้องมีการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เองหรือฝ่ายอื่นเนี่ยอาจจะไม่ยอมรับนะครับความจริงนะฮะตอนนี้เรามาดูประวัติศาสตร์การเมืองให้ชัดเจนเลยนะครับว่า ไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย ในสมัยรัชกาลที่7นะครับปี 2475 เนี่ย สมัยรัชกาลที่7เนี่ย2475 ถึง 2477 เนี่ยเรามีกบฏ1ครั้งรัฐประหาร2ครั้ง รัชกาลที่8 2477 ถึง 2489 เรามีกบฏ2ครั้ง รัชกาลที่9เนี่ยนะครับ 2489 จนถึง 2553 เรามีกบฏ9ครั้งมีรัฐประหาร10ครั้ง เท่ากับว่าเราใช้ระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว เท่ากับ79ปีนะฮะ มีความพยายามที่รัฐประหารทั้งหมดเนี่ย22ครั้ง เฉลี่ยมีการพยายามใช้กำลังทหารทุกๆ 3.5 ปี มีการรัฐประหารสำเร็จ12ครั้งเฉลี่ยมีการรัฐประหารทุก6ปีนะครับ อย่างนี้ครับคือเหตุผลที่ คนไทยวันนี้จะต้องออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยถามว่า คุณอภิสิทธิ์คิดว่าเมืองไทยเป็นประชาธิปไตยแล้วหรือถึงไม่ให้เขาเรียกร้องหรือไม่ยอมทำตามที่เขาเรียกร้องผมทิ้งเหตุผลไว้แค่นี้นะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ